เปิดอาชีพที่แท้จริงพีชานนท์แฟนแพทณปภารายได้มาจากไหน สืบเนื่องจากประเด็นที่พีชานนท์แฟนหนุ่มแพทณปภาถูกกล่าวหาซื้อบ้านหรูราคา ห้าสิบ ล้านบาทได้ เพราะรวยจากการทำเว็บพนัน วันนี้พีและแพทเข้าร้องทุกข์ต่อพลตำรวจตรี ชัชปัณฑกาณฑ์ คล้ายคลึง ผบก.สอทหนึ่ง ณ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอท แจ้งวัฒนะ พร้อมชี้แจงยืนยันพวกตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือมีรายได้จากเว็บพนันแน่นอน ทั้งนี้เมื่อถามถึงรายได้ของหนุ่มพีทำงานอะไรรายได้มาจากอะไร หนุ่มพีนั้นได้เผยว่า รายได้มาจากการเทรดหุ้น และเทรดทองคำฟิวเจอร์ ข้อมูลจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเลย เป็นบริษัทมหาชนของประเทศไทย จะมีข้อมูลว่าพีเล่นหุ้นตัวไหนถือตัวไหนขายตัวไหน ทองคำฟิวเจอร์พีลงทุนเท่าไหร่มีหมดเลยครับ พร้อมเผยถึงเรื่องบ้านที่ถูกแอบอ้างว่าซื้อ ห้าสิบ ล้านบาท จริงๆบ้านหลังนี้ราคา สิบเอ็ด ล้านบาท ผ่อนเดือนละ หกหมื่นแปดพัน บาท จากตรงนี้ตนยังผ่อนไหว สาวแพทกล่าวเพิ่มเติมว่าหลักๆก็ไลฟ์ขายของช่วยเมีย เป็นพ่อค้า ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ